ทริปวันนี้เราจะไปไหว้พระกันนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้เราขึ้นรถตู้จากโรงแรม ซอบัณฑิต เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันที่ริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมความงามของประเทศลาวกันนะ ไปจ้า โชเฟอร์ก็จะพาเราแวะมาทานอาหารที่ริมแม่น้ำโขงนะ ก็จะเป็นร้านอาหารร้านใหญ่ มีอาหารให้เลือกมากมายนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกินข้าวผัดกะเพราผักกันเหมือนเดิมจ้า ไปโยนสมาธิ ไป ผัดกะเพราผักที่ประเทศลาวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าจะเหมือนที่เมืองไทยไหม ที่ร้านอาหารเขาก็จะมีผักกับน้ำจิ้มหวานๆเป็นน้ำจิ้มถั่วแบบนี้นะเพื่อนๆ ให้กับทุกคนที่มาสั่งข้าว เริ่มเข้าจะไปที่ปราสาทวัดภูแล้วนะ ทางก็จะเป็นดินแดงแบบนี้นะจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าปราสาทวัดภูนะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำกันก่อนจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางเพื่อเข้าขึ้นปราสาทกัน ซื้อตั๋วกันจ้า มาซื้อตั๋วกันจ้า ได้ตั๋วแล้วไป เราก็ไปขึ้นรถกันจ้า ได้ตั๋วแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นปราสาทวัดภูกันนะเพื่อนๆ เราจะต้องนั่งรถรางไปต่อกันอีกไป เดินทางกันต่อจ้ะ นี่จะเป็นรถรางที่เราจะต้องขึ้นไปบนเขานู้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นรถกันจ้า น้องไม่นั่งหน้าลูก ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ ตอนนี้เราจะนั่งรถรางจากตรงนี้ ขึ้นปราสาทวัดภูกันเพื่อนๆ เราเสียค่าตั๋วถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 95 บาท หรือคิดง่ายๆก็คือ 100 บาทเขาจะไม่ถอนนะ แต่ถ้า เป็นเงินกีบก็จะอยู่ที่ 55,000 อันนี้ เรากำลังนั่งรถไป อันนี้คือสระบัว สระบัวแต่ไม่มีบัว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะ เพราะว่าเราจะเห็น นักท่องเที่ยวที่เป็นฝรั่งเยอะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรานั่งรถรางขึ้น อันนี้ อ่างน้ำ เรานั่งไปนะ ปราสาท คือเราจะเดินไม่ได้เราต้องจ่ายค่ารถ ก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็คือรถกอล์ฟนั่นแหละนะเราจะต้องนั่งรถกอล์ฟ หรือ ปราสาทจะอยู่บนยอดเขานะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บนยอดเขานู้น
เขาเลี้ยงวัวเขาไม่ทราบ
ไม่รู้ว่าดูอยู่บนยอดเขาหรืออยู่ที่ ตีนเขานะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ อ๋อตรงนี้โอ้มีรถสวนมีรถสวน รถนี่จะเป็น จะวิ่งทางขวานะเพื่อนๆ จะวิ่งเลนขวา อันนี้คือซื้อดอกไม้ไหว้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเราต้องแวะซื้อดอกไม้ไหว้ เพื่อนๆเราต้อง อ๋ออันนี้จะเป็นดอกไม้สำหรับสักการะบูชา ไหว้นะคะ ชุดเท่าไหร่คะ
ชุดหนึ่ง40 บาท
40 บาทไทยใช่ไหม
ถ้าเป็นเงินกีบก็20,000 กีบ
20,000 กีบ
บอลูกเอ้ย
อันนี้จะเป็นชุดละ20,000 กีบนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะซื้อดอกไม้นี้ไปไหว้ ทางขึ้นก็จะมีผ้าเหลาคายนะเพื่อนๆตกปากทางขึ้นปราสาทไปเราไปเดินทางกันต่อไป เราเดินทางกันต่อ จะมีชาวต่างชาติ เดินทางปราสาทจะอยู่ตรงตีนเขานะเพื่อนๆ นี่เราต้องเดินทางขึ้นไป ระยะทางก็ประมาณ500 เมตร น่าจะประมาณนั้นนะ500 เมตรถึงปราสาทอันนี้ก็จะมีเพื่อน เพื่อนเดินอยู่แถวๆนี้เยอะแยะมากมายนะเพื่อนหัวไปไหนจ้า เดินไปไหนเอ่ยทักทายเขาหน่อยฟังภาษาไทยออกเดียวเนาะพอคล้ายๆภาษาลาว ไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะก่อนจะถึงปราสาท วัดภู จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเยอะอยู่เพื่อนๆ จะมี นักท่องเที่ยวต่างชาติ ใกล้ถึงปราสาท
น้องสู้ๆคะ จะเป็นทหารนะแค่นี้มันเด็กนะลูกนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะทุกคนเราต้อง เดินขึ้นไปอีก นะ มีน้ำเย็นๆ
ระวัง
ก้อนระเบิด
ก้อนระเบิด
ในปราสาทก็จะมี ก้อนระเบิดอยู่ทั่วๆไป โอ้ แต่ว่ามันไปปิดอยู่แค่นั้นไม่ใช่เหรอ
มีคนขึ้นอยู่ด้านบน
มีขึ้นอีกแม่
เห็นอยู่สองคน ด้านบน
ไหนอ่ะ อ๋อ อ๋อ ที่ส้มๆนั่นไหม